อ่าละครับ คราวนี้ เรามาดู เรื่องเกี่ยวกับ การ การที่เรามี Object สองตัวนะครับ Object สองตัว เราจะเอามันมา จอยกัน อ่า จอยกันหักลบกัน นะ ทำยังไงนะครับจอยกันหักลบกันทำยังไงอ่ะนะครับทุกท่านดูตรงนี้เนี่ย ผมมี อ่า polysphere อันหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมจะสร้างอีกอันหนึ่ง duplicate ออกมาเห็นไหมได้หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองโอเคนะ อีกอันหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล ดึงออกมาฟืด สองอัน นี่นะครับ คราวนี้ <coughs> ผมอยากจะรวมไอ้สองก้อนเนี่ย เนี่ยทูสองตัวตัวนี้นะอยากรวมให้เป็นก้อนเดียวมันจะได้อยู่ในบรรทัดเดียวกันไงอ่านึกออกไหมทำไงครับผมนะ วิธีการง่ายๆให้ท่านคลิกตัวบน เพราะเราจะรวมตัวบนลงมาตัวล่าง เอาบนทับล่างมันก็ฟุบเข้าไป อ่ะเดี๋ยวท่านมาที่นี่ครับ merge M E R G E merge มันจะมีคำสั่งหนึ่งเขียนว่า merge down เห็นไหมฮะ merge sub two merge ก็คือรวม sub two สองตัวอยู่ด้วยกันดูนะฮะ กด ปึ้ง เขาบอกว่าอ่าอันนี้นี่ทำย้อนกลับไม่ได้แล้วนะเอาไหม ปั๊บ เห็นไหมได้แล้ว โอเคไหม อ่า เดี๋ยวลองดูเส้นสิเป็นไง โอเค เส้นก็แหมนะจริงๆถ้าให้ดีก็ subdiv อีกสักทีหนึ่งปึ๊บ อ่ะ subdiv สักทีหนึ่งนะ มันก็จะได้ จอยกันนะแล้วก็เอาไปทำอะไรต่อ ก็เรื่องของเราอ่ะโอเคต่อไปเดี๋ยวนะ อะไรนะพี่ อ่ะต่อไปครั้งนี้เดี๋ยวผมจะเปิดมาใหม่เพิ่มใหม่อันนึง sphere อ่า อ่าผิดจุดหยิบกดผิดอัน เลื่อนปื๊ด ปึ๊บ อ่ะ อันนี้เราก็จะเอามันมาต่อกันเอามันมา merge เข้าด้วยกัน เรากดตัวบนอ่า ไปที่ merge กด merge down ฟึบ อ่า มันจะเข้าไปเป็นสามตัว เป็นอย่างสามตัว พอเข้าไปแล้วปั๊บนะแล้วก็ Dynamic สักทีหนึ่ง วิธีการ Dynamic โดยไม่ต้องไม่ต้องเปิดเมนูมันนะ กด Control ค้างไว้ แล้วก็ทำพื้นที่สีดำๆอย่างเงี้ยยังไงก็ได้ฮะทำอะไรก็ได้ขึ้นมา มันจะเป็นการส่งคำสั่งไปว่า Dynamic ซะโอเคไหมวิธีการง่ายๆ อันนี้เป็น shortcut นะ เป็นทางลัดๆคราวนี้เราก็ modify ต่อ จะใส่นู่นใส่นี่ก็ใส่ไป อ่ะ อันนี้คือการ การเอามารวมกัน คราวนี้ถ้าเกิดเราแบบเรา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 อยากจะลบหั่นออก อ่า หั่นออกทำไงครับ หั่นออก อ่ะ โอเค ไป append ใหม่อันหนึ่งเพิ่ม sphere มาอีกหนึ่งอันอยู่ข้างล่าง อันนี้นะครับ ผมจะดึงออกมา เดี๋ยวทำให้มันแตกต่างสักนิดนึงโดยการย่อให้เล็กลง ดูนะ ย่ออย่างนี้ ปกติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็ใส่เข้าไป แล้วก็ย่อนิดหนึ่งอ่า คราวนี้ดูนะฮะ เราจะทำการหักลบ เราจะเอาไอ้บนเนี่ย A สมมติบนเป็น A ข้างล่างเป็น B เราจะเอา A ลบ B อ่า พอ A ลบ B ปั๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมาถ้าลองเดาจะเกิดอะไรขึ้น เพราะอันนี้คือ A นะ ไอ้นี่คือ B เอา A ลบ B ผลที่ได้คือเราก็จะเหลือ A แต่ว่าตรงข้างในมันก็จะเป็นเว้าแหว่งเข้าไป โอเคไหมอ่ะ วิธีการทำยังไงครับ ก่อนที่ท่านจะไปกด merge กดอะไรปั๊บถ้าท่านมาที่นี่ก่อน มาที่อันที่สอง เอาเมาส์วาง ท่านเห็นวงกลมสองวงนี้ใช่ไหมฮะ โอเคนะ วงกลมสองวงนี้มีเป็นค่า default มันหมายถึงการจอยกัน หมายถึงการรวมกัน ท่านมาอันที่สอง อันนี้คือ different different คือต่างกัน หรือไว้ใช้ใช้ในการกำหนดว่าไอเนี้ยเราจะให้มันใช้ในการ subtract ก็คือใช้ในการหักลบ กดตัวไว้ปึ๊บโอเคนะ กดไว้อย่างนี้นะ กดแล้วใช่ไหมครับ อย่ากระพริบตานะ เลื่อนเมาส์ไปด้านบน เอามัน merge กันเลยนะฮะ merge down เลยฮะ เห็นนะ ตัวบนเป็นอย่างนี้นะครับ ดูให้ดีนะ ตัวล่างเป็นอย่างนี้นะครับ A ลบ B จากนั้นกด merge down เลย ฟึบ ถ้าจะตัวโอ้ก็ merge down ทำไม merge down ไปทำไมเนี่ย มันมันไม่รวมกันไม่ใช่เหรอ ครับผม อ่ะ อันนี้เลื่อนลงมาไปที่ geometry ตรงไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนะ ตรงที่ dynamic นะครับ คลิกที่ปุ่ม sub ปุ๊บ เนี่ย เห็นไหมแหว่งแล้ว แหว่งแล้ว เห็นยัง เห็นยัง โอเคไหมฮะ พอ get idea ไหมอ่า เอาใหม่ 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 ทำไม เลื่อนมา ผมเอาด้านนี้มา ดูนะฮะ เอาใหม่นะครับ คราวนี้ผมจะเพิ่มสี่เหลี่ยมเข้าไป append สี่เหลี่ยมปุ๊บ เอาสี่เหลี่ยม มาไว้ด้านขวา เราจะให้มันตัดเลย สมมุตินะเบี้ยวนิดหนึ่งอ่า อย่างนี้เลย อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ให้มันตัด อ่า ตัดเลย ตัดฟับอย่างนี้เลย โอเคนะ ดูนะฮะ คราวนี้ก่อนที่จะทำ ผมเอาเมาส์จิ้มที่ตัวไอ้ตัวตัวตัวที่สองเนี่ยไอ้ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วจิ้มตรงนี้ different ตัวนี้ นี่ อันนี้ที่หนึ่ง อันนี้ที่สอง อันนี้ intersect อันนี้ paint ช่างมันไม่เป็นไร เรารู้แล้ว นะครับ นี่ จิ้มตัวนี้นะฮะ พอจิ้มเสร็จปุ๊บ ไอเนี่ยมันรู้แล้วไอสี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่ในสถานะตัวลบนึกออกไหม อยู่ในสถานะที่ตัวลบ คลิกด้านบน ตัวบนนะ คลิก Object ตัวบนนะ จากนั้นเลื่อนลงมาที่ merge down ฟับ โอ้ ท่านอาจจะสงสัยว่า อ้าว มัน merge กัน ไม่ใช่เหรอ merge คือการรวมกัน นี่มันรวมกันแล้วเห็นไหม ทำยังไง ไม่เป็นไร ท่านค่อยๆเลื่อนลงมาที่ geometry นี่ฮะ geometry มันจะมีปุ่ม add กับ sub sub เลยฮะ ฟับ อุ้ย สงสัย ข้าพเจ้าเลื่อนไม่ถึงนะเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันเลื่อนไม่ถึง แต่พอเข้าใจนะ มันก็จะเรียบอย่างนี้แหละ แล้วท่านก็ปรับแต่ง โอเคไหมพอ get idea ไหม ส่วน intersect intersect เนี่ยมันมันมันคือการ ก็คือตัวตัวตัวที่สามนี่แหละ intersect มันก็คือ วงสองวงมาจอยกัน พื้นที่ตรงไหนที่มันเจอกัน เราจะเอาตรงนั้น <laughs> งงไหมฮะ อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ผมจะ add วงกลมมาสองวง ก็ discrete math อะเนาะ โซโล่ดีกว่า ไม่เอาอ่าเดี๋ยวเอาเอาเอานี่ลงไป เอาไปใกล้ๆไป เราไม่ใช้ เราไม่ใช้ ใช้แค่ตัวนี้พอนะ <coughs> เดี๋ยว append มาอีกตัวหนึ่ง duplicate ก็ได้ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมา อ่า โอเคนะ ทุกท่านดูนะ ไอ้สองตัวเนี้ย ไอ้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 วงกลมสองวงเนี่ย มันจุ่มกันอยู่ โอเคไหมซ้ายจุ่มขวา ขวาจุ่มซ้าย คือมันชนกันอยู่ มันกลืนกันอยู่ ถ้าเกิดเราเราเปิด transparent เห็นไหม นะมันกลืนกันอยู่ พื้นที่ที่มันกลืนกัน ทุกท่านฟังนะฮะ พื้นที่ไอ้ที่มันกลืนกันอย่างเงี้ย ทุกท่านดูได้เห็นไหม ซ้ายกับขวาทุกท่านดูนะ ซ้ายและขวา ซ้ายขวา ลูกกลมซ้าย มันกินเข้าไปในลูก เอ้ย ลูกกลมซ้าย มันกินเข้าไปในลูกกลมขวา ในขณะเดียวกันลูกกลมขวาพื้นที่หนึ่งก็กินเข้าไปในวงกลมซ้าย พื้นที่ที่มันกินกันเองตรงเนี้ย ถ้า ถ้าเราต้องการพื้นที่ตรงนี้เอามาใช้ เราก็จะทำการ intersect intersect นะ intersect ถ้าท่านเคยเรียนคณิตศาสตร์ อ่า คณิตศาสตร์บาง บาง บางตัว บาง บางเรื่องก็จะสอนเรื่องนี้ union กับ intersect เนี่ย นึกออกไหม อ่ะ ทำยังไงครับ เดี๋ยวนะ ผมก็จะเลื่อนตัวที่สองตัวนี้นะ ไปที่ intersect อ่ะ เอา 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 อันนี้ออก จากนั้นเหมือนเดิมฮะ ผมจะกดตัวนี้ merge down ลงมา ทุกท่านดูนะฮะ ฟึบ merge down แล้ว อ่ะ คราวนี้ไปที่ตัวนี้ครับ geometry and ฟึบ ไปไหม เอ๊ะ ไม่ไปเหรอ เอ๊ะ มันใช่อะไรวะ กดเรื่องเมื่อกี้เรากดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ merge down แล้วไปถ้าสับอ่ะ ยิ่งไม่ไปใหญ่เลย โอเค งั้นผมมั่วแหละ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หรือว่าข้าพเจ้าทำอะไรผิดตรงไหนหรือเปล่า append ก็ถูกนี่นะ อาจจะ undo กับได้แป๊บหนึ่งนะ undo นะ undo อ้าว undo ไม่ได้แล้ว อ่ะ โอเค ไม่เป็นนะ ถ้างั้น อ่ะ ไม่เป็นไร ยังไงก็ เอ่อ ก็ลองเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวขออีกที ขออีกที ขออีกที intersect ใช่ไหม เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ผมเลือกตัวล่าง intersect ตัวบน intersect อ่ะ บนกับล่าง intersect ทั้งคู่ นะ จากนั้น merge down ลงมา ปึ๊บ อืม แล้วก็ and ชึบ ไม่หาย เอ้ย ไม่ใช่ and เหรอ อ้าว แล้วมันใช้อะไร เฮ้ย มันต้องได้ดิ เอาใหม่สิ มันไม่ได้ได้อย่างไร โอเคนะ intersect ทั้งคู่ ครั้งหนึ่งผมเคยทำ แล้วด้านล่างมี intersect แล้วกด and อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ลองดูก่อน ฟับ ถ้ามันเป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมูให้ฟัง ฟึบ sub ไม่ได้ ใช่ Dynamic Dynamic Union Sub ไม่ใช่ดิ ผมจำได้ว่าผมเคยใช้ตัวนี้ครั้งหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไรท่าน นะ เล็กๆ น้อยๆ delete ทิ้งไป นะ เพื่อไม่ให้เห็น นะครับ อ่ะ <coughs> Intersection ผมค้างไว้แล้วกันนะนะค้างไว้แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงค่อยมาว่ากัน ถ้ามันได้ใช้ค่อยว่ากัน เอางี้แล้วกว่า เอางี้ดีกว่าเนาะเพราะข้อจริงๆผมก็ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลย จะใช้ส่วนมากผมจะใช้ตัวนี้ ตัดตัด ตัดตรงแล้วก็ตัดห่อเข้าไป ตัดตัดจ้วงเข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่ intersect อาจจะได้ใช้ในบางงาน อันนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวลองหากันเอาดู นะครับ คิดว่าไม่ยาก ถ้ามีโอกาสเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะต้องทำให้ดูนะครับ เอาเรื่องสำคัญสำคัญก่อนนะ เอาแค่นี้ก่อนละกันนะอ่ะโอเค ในวิดีโออันนี้นะเราก็ได้ดูว่า อ๋อ มันจอยกันยังไงนะครับ มัน merge down นะ merge down merge down เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาดูวิธีการที่มัน subtract ก็คือการลบ ลบออกนะทำยังไง อย่างนี้นี่เองนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอต่อไป